สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆมื้อนี้มาเมืองยายแหลมด้วยยายแหลมมาสิสิเบ็ดพะนะทั้งสิตึกแหทั้งสิสิเบ็ดไปเบิ่งอุปกรณ์ยายแหลมดูมีหยังแน่เลยนี่ได้อิหยังแน่ยายแหลมอุปกรณ์ในการสิเบ็ดนี่มีหยังนี่
มียามียานี่แล้ว
มึงรู้มึงรู้ได้มาได้ไสก่อ
โอ้ย เขาเอาให้
บ่เอาคือว่าเขาเอาให้เจ้าของบ่ไปหาซื้อเอาติขี้ที่มามวนแต่
เออ แฟนคลับแฟนคลับเอาให้
โอ้
มองมองจักสื่อเนาะ
บ่
เออ
อ๋อ
มันคือว่าเหนียวคือว่ามีวีแววไว้ที่ไหน
มีอย่างแน่เดี๋ยวนี้บ่รู้สาธิตดูนี่อย่างแน่เนี่ยอุปกรณ์
นี่กากบักพร้าว
เออ
กากบักพร้าวเราก็มีขนมปัง
เออ
ขนมปังแล้วก็ อันนี้ไม่ดังมันนี่นี่อันนี้ก็ได้ อันนี้เขาที่มันเขาผสมแล้วอันนี้ท่านใส่ไป
เนี่ยสูตรเขาตัวนี้ อันนี้สูตรเขาสำเร็จเขาไปตัวนี้
อันนี้ท่านใส่ไปนี่
อันนี้เขาสำเร็จมาแล้วตัวนี้ไอ้แหลมนี่
ฮะ
หรือหัวมันนี่ ขนมปังกินกล้วย อันนี้มาผสมกับดีเกียนมานี่ยายแหลม
เออ
โดยมาเมืองสูตร ผสมเงี้ยป่าของยายแหลมครับ
หอมดีเด้เนาะ
เออยายแหลมเอาผสมกันแล้วระหว่างขนมปัง ครับ เออ
ข้าวกับข้าว
เออกับกาบักพร้าว
เอาเขาลังกินแล้วตัว
อืมเออเยาะน้ำโอ้ยอันนี้สูตรเด็ดเลยวะนี่ เด็ดวะนี่
จักสิเด็ดสิบ่เด็ดแล้ว
อืม
บ้านหูจัก
เป้าหมายคือป่ายังนี่
ปลานี่ปลานิ่นปลากระเพียน
เลย
ปลาเปื้องก็กิน
อื
เออเออส่งส่งคือหรือเว้ย
ม นี่นี่ป่าซี่นี่
นั่น
มันสิยังคิดว่าป่ายังมันสิกินนี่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 
มันเคยพอพูดแล้ว
อืมเขานิยมสิทธิ์อยู่บ่เขาเงียฝรั่งเบ็ดฝรั่ง
แต่ว่าเขาเชื่อนี่แต่ว่าเขาเอาเงี้ยหยังกับบ่ฮู้
เออ คนละเงียนบ่เอามาเบิ่งดู
เนี่ยนี่ละเนี่ยนี่ละ
ขาล่างสิเป็นซี่ครับพี่น้องนี่ ตอนนี้เขาอยู่บ้านหนองคอนถ้อย
ผู้ลางคนก็เอายาน
อำเภอโกสุมพิสัย
เนี่ยเหม็น
เงียบเหม็นเงียบเหม็นนี่มันเป็นไหนนี่เงียเหลี่ยม
เนี่ยเหม็นหน่อย เฮาเอาปลาไปกินก็ยังเหม็นอยู่
บ่ไหวใส่หยังเป็นเงี้ยสันสันว่าเงี้ยเหม็น
อีจุนเฮ็ดได้ดีตัว
บ่
เนี่ยเหม็น
เออ
เออ บ้านนี้เล่นตลก มัน <laughs> เมื่อนั้นไปตกป่า
อ่า
ไปยืนใกล้มันบ่ได้
อืม
ว่าแต่เหม็นตด <laughs> เจียนมึงตดติบ่แม่นว่า
ที่ได้เงี้ยปลา
แม่นมือข่อยว่าซั่นนั่นว่า
โอ้ย
เนี่ยปรากฏตัว
เอาแล้วเหรออีหลีตัวละ
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วอีหลีเออ
ขั้นเนียงให้มัน้คือนมบ่มีน้ำขั้นจนมันเป็นน้ำพุ่นล่ะ
โอ เออ นั่นว่าผู้บอกเมียงก็ได้ ผู้แนะนำก็ได้
เอาท่าเนาะ
อืม
คือสิเคยเนียงเนาะเมื่อเท่านั้นแม่นบ่อืมเอามา
โอ้
เปิดนายดิ
ขัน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 กำลังแขนกำลังแขน โอ้ย
นั่นเหนียวแล้วเหนียว
เออกินคือหอมแต่ว่า
อืมโอเคแล้ว
หอมมาสัตว์ปลาที่กินบ่เนาะ
อื
มันต้มมันกินนมแมว
ม นี่คือวิธี
เขาผสมมาแล้ว
สูตรเงียป่าของยายแหลม มือนี้ยูซี่ครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นไปแบบใด
ปลา กินกล้วย
นะครับแต่ว่าให้นำผ้า FC
กล้วยหอม
นะครับ มาเมืองการคั่นเงียสูตรเงียยายแหลม
เขาเท้า
นี่นี่เขาให้เอาอันนี้ผสม
อืมหัวเสียมันเนาะ
หัวเสียขนมปังซุ่มเอ่อเขาคั่นใส่กล้วยมาแล้ว
โอ้ปลามันคือหอมแท้ยายแหลมสิบ่กินหลังอาหารใช่ปะ
มาใส่แน่เราจะบ่แม่นติ
ได้ไป
ใส่แล้ว
อืม
กินซะพังนะเฮาคนกินแตะปากคิดได้มันคือหอมแต่เสียบแท้คือกินกาวข้าวพร้อมไหม
เอาที่บ่กินติปลา
อืม
ที่บ่กินเนื้อปลานี่บ่
ก็บ่รู้แล้วก็มันก็เป็นแต่เสียบแต่ดอกหอมเป็นแต่เสียบแต่ดอก
แต่มาต้มปลาถ้าถอผู้ขอยจะไปติดแหกัน
โอ้ย
เดี๋ยวใส่น้ำอีกโอ้ต้องให้มัน มันต้องจับเหมือนกันแม่นบ่
ให้มันจับ จับเบ็ดพุ่นแล้ว
โอ้มันต้องจับเบ็ดคือบ่ใส่กาวเท่านั้น
นะ
เออมั่งเหนียวๆ
กาวเขาไว้จะติดปากคน
โอ้โหเต
เออผู้ใดเว้าดูเขาติดปากโลด
โอ้ โอ้เนาะเออเอาขั้นเออเนียงคือกันกับมันยี่หนุ่ยวะ ขั้นไปขั้นนั้นคือเนียงอย่าหลินก็ยัง เพื่อนเลยเหรอว่าใจว่าเพื่อนน่ะเฮ้ยแขนอันตันวะนี่
อืม
เอามันก็เป็นเลี้ยวๆเลยแต่ว่ามันเลี้ยวครับปกติ
ที่เร็วอยู่
เดี๋ยวก็มื้อนี้ผสมอีก
อืม
เอ้ย
ขนมปัง เออโอ้ย
ขนมปังใส่เนาะ
อันนี้นี่เจ้าของบริซื้อมาอย่างอย่างเลย
หมอ
เออฉลาดเนาะคนเนาะ
เออ
อ้างว่าเจ้าของเป็นยายแหลมเนาะ
ไม่ได้เป็นผู้ซื้อให้เป็นตัวตัว
อืม
หมอหมออยู่หมออยู่รอไอ
ว้าบ่รู้เรื่องเลยเพนว่าแฟนคลับเอามามานะ
หมออยู่รอกุ้งสดเห็นไหม
ว่า
เมื่อนั้นไปขอเงี้ยกุ้งสดก็เจ้า
โอ้
มาซื้อได้กุ้งสดก็ได้
อ่า
พระเจ้าเอากุ้งนะอันกุ้งเน่าให้
อืม
คันเจ้าไปซีดเบ็ดขอยบ่ได้บ่ขายเลยขอยบ่ซื้อบ่ให้ซื้อเลย
โอ้ดีเนาะมานั่นเนาะ
อันย่ายนั่นว่าย่ายกุ้งสดน่ะ
อืม
ขอยให้เจ้าซื้อๆว่าซั่นเราให้มาจากเครื่องโลพุ่นแล้วบ่ได้กินปลาย้อนจักตัวกุ้งตัวนั้น
บ่ คือวางสั่น
มัน มันเหม็น <laughs> มันเหม็นปลาบ่กิน
เอาขั้นไปประมาณจักสิบนาทีแล้วครับนี่
สิแล้วลูกเคยพาไปเฮ็ดก็ได้
ครับ สูตรยายแหลมมีทำนี่ครับนี่นี่แค่ขนมปัง
เฮ็ดคล่อง
กาบักเผาแล้วก็ หัวเสื้อว่ะนี่
หัวเสีย
เหยื่อตกปลาน้องไม้เพิ่นแหล้ว
เขาว่าหัวเสียบ่
ไม่รู้หรอกหรือเฮียมันเลยทำนี่สุดเด้เห็นมั้นี่
อ่านมาเลยนี่นี่ไหม
อ๋อนี่นี่นี่วิธีใช้ยายแหลมนี่เอามาวิธีใช้นี่เห็นมั้นี่
เออเหี้ย ใช่
ตกปลาจะกินดีไม่จะกินสุกนี่
นวดเหยื่อนี้เข้ากับน้ำเหนียวพอประมาณน่ะเนี่ย
กินดิบ
โอ้บ้านฉลาดเนาะ
เออ บีบใส่เบ็ดพวงใช้ตกทันที หรืออาจผสมกับเหยื่ออื่นก็ได้ เหมาะสำหรับปลานิลปลาตะเพียน ปลายี่สกแล้วก็ปลาเก็ดปลาเก็ดยกตัวอย่างเช่นอย่างปลาเก็ดนี่
อันนั้นเนี่ยปลาขาวอันนี้เห็นปลาเก็บเห็นบ่
เก็ดปลาขาว
อืม
ปลาดุกหอยบ่แมน
เบิดแล้วซุ่ม ปลาซุ่มไม่เก็บ
อืม
ปลาคอ
อืม
โอ้ยมันปลามีเกล็ดบ่มีแต่ปลาดุกกับปลาไหลเท่านั้นล่ะ
บ่
หมู่นั้นมีมีเกล็ดเบิด
โอ
หอยบ่แม่นได้ล่ะปลาเสี้ยมปลาปลากระแยงบ่มีเกล็ดเด้เนาะ
้
นี่ปลา
อืม
แม่น
ใช่ล่ะ
นี่ปลามีเก็บ
อยู่ติดน้ำซีเลยครับนี่
นี่ปลามีเกล็ดนี่ปลาบ่มีเกล็ดนี่มีสองอย่างนี่
อ่า
เดี๋ยวเข้าไทยมันสิไปไทย
แล้วก็ปลาหนัง ก็กินเหยื่อนี้ด้วย ปลาหนังเนี่ยยายแหลม
ปลาหนังกับปลาไอ้
ปลาภาพยนตร์ไหม
โอ้ย
ปลานั้นก็คือปลาบ่มีเกล็ด
เมียเว้ย
นี่ปลาหนัง
นี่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 
ปลาภาพยนตร์มันนี่
ปลาภาพยนตร์เนาะปลาหนังเนาะ
แต่ก็ยังมาว่าเว้ย
เออมีปลาอย่างแน่ยกตัวอย่างยกปลาหนังเนี่ย
นี่แล้วมันจะเอาอัน
ปลา
ปลาหนังเนี่ยก็
ถามดูผู้ไม่เกิดผู้เกิดก้อนผู้ผู้เกิดหัวผู้หัวดอนเกิดก้อนนั่นน่ะ
ปลา
ปลาหนังนี่ปลาไอ้นั่นปลาไอ้
แซ่บเพื่อปลา
ยังกว่าปลาคือแข่ไหม
เหี่ยวอะคือแค่
ปลาคือแข่ปลาหนังหนังคือแข่ไหม
โอ้ย
ปลายังซ็อกเกอร์
โบ้ยปลาช็อกเกอร์มันแม่นอยู่บ่เลย
แม่นแม่นแม่นบ่ตัวดอก
เขาสิตกอยู่ดิปลาช็อกเกอร์ดูนี่
ปลาหนังสิปลาช็อกเกอร์แล้ว
โอ้ปลาหนังกระเทียมปลากระแยง
ปลาหนัง ปลา ปลาบึกปลาสวายไปจังซั่นตัว
เออปลากระแยงปลากด
ปลาหนังปลากด
แม่นบ่
แมน
เออนั่นน่ะโอ้ยบ่สมกับเฒ่าเลย
ซุ่มปลาบ่มีเกล็ดเนี่ยเขาเอิ้นปลาหนังเบิดนั่นแหละ
พ่อเขาว่าแย่ย้อนเกิดกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดโดนเลยตัวนี้แม่นอยู่บ่
พิษแมงบ่ติ
บ่ว่าเขาว่าได้ก่อนพี่นี่คือเฒ่าเดี๋ยวว่าเด้ว่าได้ก่อนไปจองตอบขึ้นว่าได้ก่อน
เท่าพิษแมงบ่
เกิดแต่ผมพอ
เกิดแต่พ่อพองบ่เท่าเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะแพ้ๆเพิ่นว่า
เขาทวงที่หนาหันเนี่ยอดมาได้เนี่ย
เออ
เพื่อนขับทวงที่หนาหันเอามาเงินไปให้
เออเจ้าของก็กินบักท่านไปใหม่ๆเนาะ
แล้วเจ้าก็เถ่าแต่พอนะ
เออ
เพิ่นก็มาเว้านำเรื่องบั้งไฟเนี่ยเว้าไปเว้ามาเว้าไปเว้ามา
อืม
มานี่เป็นไดสุดยอดบ่ว่ามันว่าสุดยอดตัวว่างสิ
เออ เออ
บั้งไฟสุดยอดบ่สุดยอดแม่น
อืม
บักท่านบักท่านฟ้องออกไปเข้าปาก <laughs> พอดีพอดี โอ้ยมันว่า
อืม
แต่ว่ากินหยังมามันว่า
อืม
บ่ได้กินขี้หรอกกันดอก
บักฟันบักท่านพวกยาปากเจ้า
อืม
เออ
ไปเข้าปากมันติ
เข้าปากมันพอดีเลยมั้ยไปซื้อคักซื้อเนี่ยโพดเลือกกันดอก
อื
ว่าไม่เจ้าพูดใส่เขาติ
ม
บ่มันฟงออกจากแขวเนาะ โอ้ดีไว้ยบาดนี้ไหม
เอาได้ไปเลยมันสิเครื่องชั่วโมงเลยเด้นี่
ได้แล้วดิ
ว่า
ไปหาถอดนั่นได้กินเขาวจะกินเขาว
เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวหลังจาก
อืม
ขันเงี้ยแล้ว
คันเงี้ยแล้ว
จะไปหาปลามาเฮ็ดกับเขาว
บันนี้ต่อไปสิไปหาปลา ด้วยกรรมวิธีใดพี่น้องโปรดติดตามนะครับ
โอ้ย มันเหลวโพด
ฮะ
มันเหลว
เอายังใส่อีกวะ
โปรดติดตามที่ช่องหลักก็คือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ลงน้ำมันก็ละลายหมดตัวนี่
อันนี้ช่อง YouTube
เอายังใส่บ้านี่
ช่องลำเพื่อเตยเสด็จ
ฮะ
เป็นยังไงไอ้มัน มันเร็วพดดิ
แม่น
ผู้เชี่ยวชาญว่าเร็วพดสูตรยายแหลมมันเร็วพดบังด้วยมึงนู่น
บ่มันก็บ่เสียวดอก
นี่
ถือน้ำมันสิบ่เปียออกหมดติ
โอ้ย มันมาแมนดอกนี่จับกันก็บ่จับกันเอเลียก็ยังฉี่เล็กน้อยนี่
ก็ดังไปมาเลย
เอ้ยแม่นดอกเออเออคันนี้คันนี้
เอาปลาข้าวใส่น้ำ
อืม
จะสั่นเอาใส่
นั่นมันมันเหนียวเลยเลยบ้า
ใส่ละ
นี่รีบไปซื้อเก่าแล้วเทคมาอีกไป
เอาเนี่ยใส่หัวเสียเขาเนี่ย
เดี๋ยวผสมผสมลงไปอีก
เออบ่ขนมปังละถึงแล้วมันยังเขียนนั่นน่ะ
น้ำเขาใส่น้ำ เขาให้หยอดน้ำไปเรื่อยๆอยู่ของไปเทลง
อื้ออ้างว่าเจ้าของเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้ง
คนขันบ่ได้ซื้อดอกขั้นคนขันเฝ้าย่านแต่มันบ่เหนียว
อืมคือว่าไปบิสิตเวทมาหลายงานแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อขั้นไป
สิเบสอยู่เบสไป
นั่นน่ะคือขี่คุยกันแต่ป่าน้องซี่ป่ายังกินมาเบิดมาแย่งแล้วฮะ
ไปก็ไปแก้เหลี่ยมเนี่ยล่ะ ไปแก้เหลี่ยม
ผมไปแก้เหลี่ยม
ไปซื้อไปทะเล
อืม
หัวซ่าหัวเบ็ด
ทะเลก็คือว่าไปซิดมาแล้ว
หัวซ่าหัวเบ็ดเห็นผู้สาวมันเล่นน้ำทะเลยาง
โอ้ย
เห็นผู้สาวฝรั่งไหมยางน้ำกรดอย่างเดียวไหม
น้ำเขาจริงน้ำเบ็ด
เอ้ย
เออบ่สนใจฮอตเบ็ดวะ
ยังว่าเบ็ดไปสิทธิ์นั่นแหละ
นั่นแหละตั้งแต่เฟียเขาเฟียเขาไก่ยางไก่ฝรั่งเขา
ใหญ่เว้ยใหญ่กว่าใหญ่หน่อยอีกไหม
เพิ่นลอยไปเมืองเขา
ฝรั่งไง
เออม้วนเมืองครึ่งป๊าด
เพิ่นแหละเพิ่นแหละ
เบ็ดจังถิ่มเส้นน้ำทะเลกับทรายไปจังห่างบาดนี่
จับไปวันมันจับไปวัน
มันหมุนบ่ไปขอเงินไอ้นี่ไปซื้อเบ็ดมาแปดร้อย
บ่ เพิ่นแหละไปว่าได้เฟียฝรั่งซิเด้อนี่
เออบ่ได้หยังเนาะ
อืม
โอ้ ไปแก้เหลี่ยมมือ เหลี่ยมรุดมือตกแกห้องเก็บตกน้ำแม่
ไปแก้เหลี่ยมซิเด้อ
แก้เหลี่ยมน้องใหญ่เฮานี่แล้ว
เพิ่งมันแพงอะนะ
เออ
เว้ย
ขี่เรือ
โทษ
ว่าไงดิ
ไปอ่ะ
โทษโทษ
อืม
ยืมเมียพอ
เจ้าก็ตามมาแล้วขี่เงี้ยไปเสียแล้วขี่เฮลิคอปเตอร์ไปทีเดียวนี่
เจ๊กแล้วหาเจียยางไป
โอ้ย่างไปกัน
อืม
เต้นไปน้ำสนมเลยลิง
รุ่นแล้วรุ่น
เอาผู้หญิงนี่ก็ได้โอ้ยบอกเป็นตัวเนาะ
รุ่นหลวงปู่ยังก็ หลวงปู่ทวดเพิ่นแล้ว
หลวงปู่ทวด
เหยียบน้ำทะเลจืด
เหยียบน้ำทะเลจีน
อันนี้มันหลวงปู่ทวดนะเต้น
เบ ย
ย่างเสยแล้วโอ้เหนียวดีไว้บัด
ดองดองดองไปน้ำสนมเลย เต้นน้ำดองสนมไปไปเรื่อย
ขั้นขั้นขั้น
บอกมันว่าลิงกูสมเลยนี่ก็ได้
เอ้าจักแล้ว
เห็นว่าเจ้ายูซี่ลิงมันมาหอดแถวนี้วะ
ไว้มาตัวมาเรื่อยดิ
บ่
แม่น
ลิงนะ
มาทีละตัว
ลิงกูสมอยู่บุงนะ
โอ้ย
โอ้ย
พากันเศร้าเอาเลี้ยงลิงเถอะเว้ย
บ่ผมถามเอาอยู่อยู่นี่มันแถวมานี่
มา
ที่ซอให้ยัง
มันมันออกมาขันมาทีละตัวจังสิล่ะแต่ว่าบาดนี่มันสิกลับไปได้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เลี้ยงลิงอะไรเดี๋ยวมันเครียดนะ
หลง
มันเขาคือกลับไปโดนโดนโดนลุ่ม
อืม โอ
คือออกให้ได้อ้อกมาออกไปเลยไปเลยแต่เพื่อนเลย
โอ
มันมาอยู่ดิฮะเที่ยวเดี๋ยวไล่หนีจากเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาถามนี่นี่
้ ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
อยู่เดี๋ยวนี้คือห่างจากบุงลิงนี่จากจากโลอย่างนี้บ้านหนองกระต้อย
สองโลสามโลหนึ่งเลยเนาะ
โอ้สองโลสามโล
อืม
เพราะว่าขามสะพานไปกับซี่แต่ว่าอยู่นี่ก็ติดซี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสิอ้อมไปหันเป็นสะพานบ่
นี่ อืมเนี่ยถ้าตึกแหก็ขึ้นแต่สะพานนี่นี่จานนี่ก็ไม่นี่ก็สะพานที่
บ่
ซี่
โอ้มันโดดมาฮอดพี่วะที
มันมาน้ำซี่นี่ล่ะ
บ่
ซี่ซี่อะไรตกใส่สิลี่ซี่
อืม
ลงมุ่นมาเลย
คือว่าอยู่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 ในบุงนี่มันสิ
ลงมูล
แมน
มีหัวหน้ามันแม่นบ่
แมนถ้ามันออกมาแล้วมันกลับไปบ่ได้มันคือไปเลย
เออ
กลับไปคือโดนขามันนะมันหนาพอ
หัวหน้าเผา
มือ มือนี่ก็สิแมนหัวหน้าพอก็ หัวหน้าพ่อมันก็มาหมดเลย
มวนเนาะ
เดี๋ยวบอกเพื่อน
มวนแน่งวะมวนแน่งวะเนี่ย
ว่าใส่แล้วเดี๋ยวนี้ขั้นเบ็ด <laughs> ขั้นเงียป่านี่ไหมโอ
ใส่บูยาง้มาใส่บูบัน
โอ้
เออ โอ้ นี่ส่งคือแล้วมันนี่
คือเนาะ
เออ เห็นว่าก็เคยไปสิทธิ์อยู่เด้ แต่ว่าอันนี้คืออยากฮู้ว่าสูตรยายแหลม
แต่เหิงเนาะ
แฟนคลับก็เขาเขาก็ฮู้เขาอยากเห็นว่า เขาอยากเมืองว่าสูตรยายแหลมนี่มันเป็นแบบไหนตั้งแต่เขาเห็นสูตรบังไฟนี่เขาก็อยากฮู้อยากทราบเด้ นี่โดยเฉพาะลิงล่มเห็นบ่เออลิงล่มปีนี้นี่ถามเมื่อกี้ว่า <laughs> บอกเฉลี่ยเบิดปีนี่ไอ้ไอ้แหละเนี่ยเอามาพอกันโดยมิได้นัดหมายครับหวัดดีครับไอ้แหละหวัดดีนาน ปีนี้บังไฟเฮานี่
นั่นล่ะเจ้าตับรับวิ่งล่มอ่ะ
เจ้าตะรับเลี้ยงล่มภาคอีสานรับรองว่าผู้ใดบ่ได้ยินชื่อนี่เป็นไปบ่ได้ปีนี้ขายบังไฟออกจากบังครับไปครับ
นอนอยู่หันล่ะ
บ่บ่ได้หลายดอก
โอ
บ่ได้ห้ลายบ่ได้เฮ็ดหลายปี
เอาปีนี้บ่ได้เฮ็ดหลาย อาศัยว่าไปม่วนก็ไปพ่อแฟนครับหน้าเวทีนั่งหน้าฐานบังไฟหน้าฐาน
ยายแหลมขายไปซี่บังเขาว่าเขาจะมาขายอยู่
เอียกว่า
ยายขายยายแหลมขายเขาซี่บังเขาว่าเขาจะนำมาขายอยู่
ห่วย <laughs> คือว่าคือเอามาตรฐานกันแค่
โอ้ยบักไฟแม่แม่มันขายหน้าขายตา
เออ
ขึ้นไปบ่เอาหางมันนำ มันเรียกสูตรผิดสูตรผิด
นี่ต้อง สูตรยายแหลมมันก็ละสูตรกับสูตรลิงลม
บอกบอก บอกไอ้บอกลูกน้องไปซื้ออันไปซื้อปุ๋ยมาให้แม่มันจะไปซื้อปุ๋ยละเอียดมา
มันคนละปุ๋ยวะ
คนละปุ๋ยมันต้องปุ๋ยเม็ดแม่ซื้อมาแล้วตัวก็เลยเฮ็ด
โอ้โอ้มาไงเนาะ
บ้านนี้โอ้ยว่าพอแต่สอดจัด โอ้ย ไปบ่สั่งผู้ใดรถ
นี่
หางแข้งออก
ต้องถามสูตรลิงลมนี่ยายแหลมยายแหลมมามื้อนี้ว่าแม่นยายนี่มีมีแผนพร้อมได้ยินว่าลิงลมถ่ายอยู่บ้านยายลี่มาถามสูตรบังไฟ แต่ว่าสูตรหางยายแหลมนี่มาตรฐานเนาะนี่ซุ่มซุ่มซื้อไปเด้ซุ่มซื้อจะบังไฟใหญ่ยายแหลมมา
เขาย่องอยู่เขาย่องอยู่
หางมาตรฐานมา
หางเจ้าโอ้คักว่าซั่น
โอ้นี่นี่นี่เอา
คือคือคือมาตรฐานนี่คือลมแบบตรงดิ่งเลยไหมเก้าสิบองศาเลยไหมหางมาตรฐานไหม
ปล่อยเพลงแล้วเจ้าเขาสิขายให้บ่ขายให้แล้วขายของไฟยักษ์
ว่าเขาก็ถือว่าอืมเพลงเนาะๆเขาบ่ได้เขาบ่ได้คิดมาก
ปีนี้เป็นไอ้ไอ้เนี่ยบังไฟเฮาเฉลี่ยแล้วเบิดปีนี่
จะเรียกว่าปีขาดทุนคือเก่า
โอ้ยออกเสียหลายตัวเลยมาร่วมกันมาเฮามา
จำนี่แหลมละ
เออ
มาร่วมมือกันเฮ็ดมา
เบยระวังลิงลมกับ
เขียนเพื่อนการแพทย์
ข่ายยายแหลมอ่า
สิพาเอาเงินเอาคำ
อื มเอาเร็วๆว่ะ
เอาอันนี้ อันนี้นุงนิกได้เลยนุงนิกฟาร์มด้วยนี่
เบอร์นงนิงฟาร์มคืออีหยัง
เอาก็นั่นโบเลยเนาะ
เบ
แต่กี้เป็นนุงนิกฟาร์มพอของ
ย เอาในเพียงคือว่ากำนันโบก็เคยเอามาลิงล่มบ่เขาท่าผ้าหมกข่อยเสียแต่เงินก็ว่าสั่น
เอออันนี้ก็ว่ามวนไปซื้อแต่เนี่ยในใจความมันโอ้ดีเด้
อันนี้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวพี่น้องครับ หลังจากยายแหลมใส่เวลาในการคั่นก็ประมาณ
ชั่วโมงกว่า
โอ้โหยเกือบยี่สิบนาทีครับ เออ นี่ โอ้
แมงโอ
โอ้กระส่ง
คืออยู่บ้านเขาตาเลย
ส่งคืออยู่ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดมมันก็นะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุด ไอ้แฟนครับได้ได้ได้ชมมันกันว่า
โอ้ยปลาก็ได้
บ้าเขาท่าแต่ว่า สุดยอดครับ หอมดีปะยัง เป้าหมายคือป่ายังไงแหลมเนี่ยเอาบอกอีกสักเทียด้วยนี่
ฮะ
เป้าหมายคือคือคือป่ายังนี่
ปลาตะเพียนปลานิ่น
อืม
ซุ้มนี้ละ
อืม
โอ
เอาโอเคครับพี่น้องครับ
้ แต่ละขั้นเบ็ด
เมืองผ้า FC นะครับ เมืองการคันเงีย สูตรยายแหลมครับยายแหลมนะครับ
เดี๋ยวไก่ไฟได้ไฟใหม่
สิผ้าไปตกเบ็ดซิดเบ็ด
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้อง
ฝากเลยเด้อฝากช่อง
YouTube อีกช่องไหมบัดนี้
อ่า อ่าช่องใหม่
อีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่งละอ่าช่องลำเพลินเต้ยเสด็จ
เนี่ย
เออ
นะครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพลงสิริพ่อนุ่มจูกับยายแหลม
เออ
อยู่อีกช่องหนึ่งนั่นคือพิมพ์เข้ามาลำเพลินเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าต่อไปนี้พี่น้องอาจสิไปเห็นยายแหลมนุ่มจูอยู่ช่องพุ่นบ่นี่
ลำเพลินเต้ยเสด็จ พูดแล้ว มีหยังหลาย ๆ ให้พี่ให้น้องเบิ้ง
แมน
เออ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งแล้วก็กดติดตาม
ครับบ่ว่าสิเป็นทั้งละครอ่าละครลิงละครเอียง